ใครทำอะไรหนู
จมูก
อะใครนะใครแกล้งหนู
บี้
ทำยังไง
เนี้ย
ตรงไหนตรงไหนโอ้ตบตบอย่างนั้นเลยอ่ะเหรอ
เนี้ย
อ๋อแต่หนูทำอะไรพี่หรือเปล่าลูก
น่าจำน่าจำ
ทำไหมคะ ไม่ได้ทำนั่งดีๆนั่งดีๆพูดดีๆ ได้ได้ทำอะไรพี่ไหมคะ
น่าจำ
อืมอยู่ดีพี่ก็ทำยังไงนะพี่ทำอะไรหนูนะ
เนี้ย
ไหนดูซิเจ็บเลยปะ โอ้ยแดงแต๊ดเลยลูก
อืม
อือหือ หนู หนูโกรธพี่ไหมคะ โกรธพี่ไหม
จบ จะจบมา
อืม
จบ
แล้วหนูทำอะไรพี่หรือเปล่าล่ะ
มาจำ
ไม่ได้ทำเลยอยู่ดีพี่ก็มาทำตรงไหนหนูดูดิ โอ้โห เลือดเลยมั้ง อืม
พี่
นะ
พี่
โอ้จะตี
พี่เจ็บไหม เนี่ย
อ๋อ ดูมาฟ้องมาฟ้องว่าพี่แกล้ง แต่ตัวเองก็แกล้งคนอื่นเขา
เนี่ยฮะ
อะไรกัน
เนี่ย
เอ้ากับพันมือตัวเอง
อืม
<laughs> อย่าแกล้งกันนะถ้าแกล้งจะถ้าแกล้งกันจะมีอะไรมากินนะ
อืม
ฮะ
มี
เอออย่าแกล้งกันนะ
มี มียมด้วย
จ้า